สวัสดีค่ะ คุณป้ามา ทานข้าวพอดี อยู่ใกล้ๆสถานีรถบัสนี่แหละ หิวข้าวมาถึงแล้วหิว ก็เลยเอาบรรยากาศที่ร้านมาให้ดู ร้านขายข้าวธรรมดา มีนาซิเลอมักด้วยนะ เขาทำสวยๆห่อน่ารักน่ารักก็เลยอยากเอามาให้เพื่อนๆชม แต่ละร้านขายไม่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวคุณป้าเอาให้ชมนะว่าเป็นยังไงนะ เขาก็จะทำสามห่อสามเหลี่ยม สวยน่ารักของบ้านเขาเนาะ อร่อยบ้านเขานั่นแหละ มันจะเป็นข้าวมัน เขาจะมีวางขายทุกโต๊ะเลย เพราะว่ามันทานง่ายสะดวกเนาะ ห่อละเอ่อเหรียญสองเหรียญก็มีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเด้อ ฮะ ซื้อมาห่อหนึ่งห่อละหนึ่งเหรียญห้าสิบเซนต์บ้านเราก็ประมาณ สิบเอ็ดสิบสองบาทเนาะ อันนี้นาซิเลอมักประเทศมาเลเซีย ซื้อมากันหิว พอดีลงรถแล้วคุณป้ากลัวหิวข้าวด้วยตอนเย็น จะเลยมาทำงานต่อก็เลยซื้อมา เดี๋ยวมาแกะดูว่ามันมีอะไรนะห่อละสิบกว่าบาทเนาะสิบเอ็ดบาทบ้านเราเหรอเพราะว่ามันหนึ่งเหรียญห้าสิบเซนต์ประเทศมาเลเซียไง แบบถูกๆก็มีนะคะ เนี่ยคุณป้าก็ซื้อมาห่อหนึ่งเขาก็จะมี มีช้อนให้ด้วยนะ เนี่ยมีมีช้อนเนี่ยช้อนช้อน <laughs> มาดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าเนี่ย มีช้อนให้ด้วยนะสีดำช้อนสีดำ เดี๋ยวมาแกะดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ มาแกะดูว่าหนึ่งเหรียญห้าสิบเซนต์บ้านเขามันเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็ราคา เขาก็จะห่อเป็นรูปทรงพีระมิดเนาะ นี่ แบบนี้ กันหิวได้นะคะเนี่ย โอ้ ก็น่าอร่อยเหมือนกันเนาะ เนี่ย หนึ่งเหรียญห้าสิบเซนต์ สิบ สิบเอ็ด สิบสองบาทบ้านเราเนี่ย ก็มันจะมีไข่ เดี๋ยวมาดู เขาก็จะมีไข่ แล้วก็มีถั่ว มีถั่วใส่ด้วย อันนี้มันจะเป็นอาหารรีบเร่ง อาหารด่วนแบบทานง่ายๆบ้าน เวลารีบๆเนาะ จะมีเกือบทุกร้านเลย มีหมดเกือบทุกร้าน อันนี้ราคาถูกมากเลย ก็โอเคเนาะ เดี๋ยวชิมดู อืม ใช้ได้ใช้ได้ มากินด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมคุณป้านะคะ ก็ดีกันหิวเกือบป้าไม่ซื้อมา จะมีเป็นมีถั่วทอดด้วย มีไข่ให้ซีกหนึ่งนะคะเนี่ย ป้าก็เอามาให้ชมเนาะ อันนี้ราคา สิบ สิบเอ็ด สิบสองบาทบ้านเราเนาะ แล้วแต่ค่าเงิน เพราะว่าของมาเลเซียเขาขายหนึ่งเหรียญห้าสิบเซนต์ โอเคนะคะ คุณป้าขออนุญาตทานข้าวก่อน ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ